เบเบ้มานั่งดื่มกับเราดีกว่า วันนี้เรามีของดีมาให้เบเบ้นะ
อะไรคะ
เรามีกาแฟที่ใส่ธัญพืชเขียว
อือหือ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้เบเบ้ได้ดื่มนะ ได้เสพดีกว่า จัดไปโอ้ขอบคุณมากครับพระเจ้า อ่ะวันนี้เรามีกาแฟนะฮะ แล้วก็ธัญพืชเขียวที่เราจะเอามาผสมกันให้เบเบ้ได้ดื่มวันนี้มีคุณพ่อมาด้วย คุณพ่อมานั่งดื่มด้วยกันเอาคุณพ่อ
พ่อจะดื่มเลยแหละ
พ่อพ่อจะแดกเลยแหละไม่ง่ายอ่ะแล้ววันนี้เราได้สปอนเซอร์มาครับนี่ CoffeeJack ครับผม
โอ้ย
คุณพ่อ
มีของฟรีเล่นเยอะนะ
นี่ นี่
ถึงโป๊ะ
เราจะเอาธัญพืชนะฮะผสมเข้าไปในนี้ และสกัดด้วยน้ำร้อนออกมา
โอ้ย
แล้วเรามาดื่มกันเอ
โอ้ยเมา
อ โอ้โหลั่นเลยนี่
request โซแดงเอาตัวแดงมาให้แล้วเนี่ย
นี่ โอ้โหนี่นี่นี่คุณพ่อมีกีตาร์มาให้ด้วยระหว่างที่เราสกัดนะอ่าอย่าให้เบเบ้เป็นคนเตรียมสมุนไพรแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะบดกาแฟ
เบ้โดนมาตัว
เบเบ้เบเบ้
สมุน
เบเบ้โดนเพียวไปแล้วเหรอ
สมุนไพรคืออันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
ใช่
โอ้ตายละ
อันนี้คือพืชพืชสมุนไพรไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอเค เรามีพืชสมุนไพรไทย เรามีกาแฟนี่ครับ จากสเวเกรนี่อ่าได้มาจากสวรรค์นี่เลยครับ
อ่าฮะ
dosing ring ในการกรอกสมุนไพรแล้วก็กาแฟนะฮะ
อื ม
โดซิ่งลิงเหรอ
ใช่ และที่สำคัญคือเราต้องมี tamper ตัวนี้เขาเรียกว่า macaron tamper หรือว่า distributor นั่นเอง ไว้สำหรับเกลี่ยและ tamp อีกด้านหนึ่ง
ครับ
โถเยอะ
เยอะเวลาจะทำกาแฟบอกแล้วซื้อแดกดีกว่าโอเคแต่แต่วันนี้เพื่อเบเบ้
จริง ดูเป็นคนเยอะเนาะ ค่ะ
และอยากให้เบเบ้นอนหลับสบาย เราก็เลยต้องมีสมุนไพรไทย และกาแฟ <laughs> ที่มันดีดด้วยกับสมุนไพรไทย
อืม อ้าวเออ
เอ่อที่ทำให้หลับก็เลยเขาเรียกว่าหยินหยางนั่นเองนะครับ
โอ้โห
ว้าว
เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยเราจะใส่ไม่ได้เยอะมาก แต่กาแฟเราใส่อยู่ที่ประมาณ
อืม
สิบห้ากรัม ไม่ใช่อย่างนั้น <laughs> แม่เสียดายของโอ้โหเฮ้
กลัว
เราใส่แค่ ศูนย์จุดห้า พอ
กลัวที่ไหนอ่ะโอ้
อ่า ศูนย์จุดห้า พอนะครับเบเบ้อ่าโอเคเรียบร้อย
อืม
อันนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนกาแฟ เอากาแฟจากสเวเกรนะครับผมอ่าเพื่อนบ้านเราเองนะฮะมอบมาจากสวรรค์ฉีกเลย
สเวเกรจากประเทศอะไรครับ
นี่เลยเอ่อเป็นกาแฟจากเอธิโอเปีย
อ๋อ
แล้วก็บราซิลแล้วโคลอมเบีย แต่ว่าร้านเขาชื่อสเวเกรเป็นคนเกาหลี
อ่า
อ่าใช่เมื่อกี้ทางผ่านก็คือแถวๆเพื่อนบ้านแถวๆซอยพระรามสองหกสิบนะครับก็แวะไปสเวเกรก่อน
ทางมาเมื่อกี้ นี่ขนาด เขาจะมาเที่ยวยังไม่ลืมงานเลยเนี่ย
โอ้นี่
เออ
ขอเดาหน่อยนะนี่นี่คือคั่วกลางใช่ไหม
กลางค่อนอ่อนครับ
อือหือ
ชอบพวกกลาง
กลางค่อนอ่อนเพราะ
มีกลิ่นมีกลิ่นเลมอนนิด
เพราะตอนแรกอ่ะ คิดว่าคุณพ่อกินแบบสไตล์โอสคูลจะเอากลางเข้ม แต่คิดแล้วไม่ใช่จากการแต่งตัวแล้วกลางอ่อนดีกว่า
ๆเนี่ยเคี้ยวอยู่เนี่ยกรอบมาก
เออ อยู่เป็นอยู่เป็น อ่ะมาชั่งกันครับ
โอเค
อ่า เดี๋ยวเราเป็นคนบดนะครับ ขอบดท่าเซ็กซี่หน่อย
ได
นะค้รับ
ไม่ใช่โม่แบบ
โอ้โห อันนี้ลมแรงมากนะฮะ ตาชั่งก็สู้ลม อ่า เดี๋ยวบดให้ดูนิดนึงก่อน รอบหนึ่งก่อนนะฮะ ใส่ไปหมดแล้วแล้วเราก็บดตรงนี้
พวกนี้มันซื้อ
หมุนแบบนี้ครับจับอย่างนี้เอานิ้วโป้งดันตรงนี้นะคะแล้วก็จับแบบนี้ครับเบเบ้แล้วก็หมุนอย่างนี้ครับโอ้โห
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
อย่างกับกบเราเล่นสอคมกริบเอาโม่หน่อยขึ้นมาเต้นหน่อยโอ้โหเฮ้
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนี้
เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยโอเค
อ่ามันคมเฟืองเยอรมันเขาคมอยู่แล้ว
อืมหู
รูปมือนะ
อ่าหมุนเป็น infinity อย่างเงี้ย
โอเค
จนรู้สึกว่าไม่มีอะไรแก๊ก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 
เออ ใช่ก็คือจบ ได้ เออ ขอบคุณมากครับ กาแฟก็จะเซ็กซี่ขึ้นเยอะเลยนะครับผมอ่าทำอย่างนี้
อ่าฮะ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
เรียบร้อยอ่ะ
อ๋อให้มันไม่เกาะ
ดมก่อนจ้ะ อ๋อคุณ
ต้ม
กลิ่นที่คุณเคย
พ่อ กลิ่นโคตรดี
อยู่ในนั้นด้วย
เราถอดอันนี้ออกมานะฮะเรียบร้อยใส่ตรงนี้เข้าไปเลยอ่ะกรอกแบบนี้เพื่อไม่ให้หกนะครับ
ค่ะ อืม
งานคราฟต์มาบอกเลยแล้วนี่ครับนี่ดูดูนะครับเนี่ย
ปราณีตไม่เคยปราณีตมาก่อนขนาดนี้มาก่อน
ใช่การทำกาแฟถ้า
ขอมั่งขอมั่งขอมั่ง
กาแฟนะถ้าเรายิ่งเนี้ยบกับมันนะมันจะทำให้รสชาติสมดุลแล้วก็ละมุนละไมตามที่เราทำเลยครับ
อันนี้ต้องมีจังหวะด้วยไหมหรือยังไง
ก็ขอขอขอให้มันมันซุยแล้วมันฟูฟูไว้ก่อนนะฮะ
ซุยซุยฟูฟ
โอเคพูอเสร็จแล้วทำไงเวลาปิดทำงี้ครับผมดูนะครับทุกคน
อ่าฮะ
โอ้ย
โหเจ๋งว่ะ
อุปกรณ์เอานี่เข้าอย่างงี้
เจ๋งค่ะ
ขอทำบ้างได้ไหม
ได้กดกดดึงกลับกระแทกกลับ
สุดยอดเลย โอ้ยเท
<laughs> ใช่
่
แค่นี้ครับผม
อ่าฮะ
แล้วเราก็เอาด้านนี้ทำให้หน้ากาแฟเรียกเรียกว่า distribution นะฮะ
อื้อหือ
ตัวมันเรียกว่า distributor นั่นเองเรากำลังทำ distribution มันอยู่ครับ
เขาเขาเขาเฉลี่ยแรงอัดครับ
อืม
ใช่แล้วคราวนี้ก็ค่อยแถมแถมก็กดให้มันสุดแค่นั้นเอง
อืม
เดี๋ยวเราจะใส่ธัญพืชของเราเข้าไปเลยนะคะอ่ะจัดมาให้หน่อยค่ะ
อืม
หนึ่งช้อนก็ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า กรัมจัดไปอ๋อ โอเค distributor ไปเลยนะครับผมร่วมกันไป นี่คราวนี้เราก็ได้ ดื่มกาแฟแบบมีธัญพืชแล้วครับผมเพื่อสุขภาพค่ะ
อ๋อ
การล็อกนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นนะนะ
อืม
เข้าไปอย่างนี้แล้วก็ แรปเข้าไปอย่างนี้เลยเอาให้สุดนะฮะ
อย่าบอกนะว่าเป็นระบบเข็มฉีดยา
ใช่ปึ๊บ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 
เออโทษโทษโทษ
ได้รายการผมได้แล้วมันก็จะดูดน้ำจากตรงเนี้ย
ซีลมันดีมาก
ดีดีมากอ่าแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราขอน้ำร้อนที่นี่ก่อนที่นี่มีชื่อว่าอะไรครับพี่
ออนไลน์นี่คือขับลุงชัดนะครับ
อ๋อ
ขับลุงชัดจะมีบริการสอน kitesurf windsurf paddleboard เรือเลเซอร์ยุคนี้ก็จะมี wing เขาเรียก wing wingboard foilboard อะไรเงี้ย
โอ้เยอะแยะหมดเลยนะ เออ
ที่นี่เป็นที่ training ของนักแข่งโอลิมปิกกีฬา kitesurf ที่ไปแข่งที่ฝรั่งเศสล่าสุดนะครับ
โอเค
นักกีฬาโอลิมปิกเดินปึ๊บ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 เงี้ยแถวนี้ครับ
เรียกว่ากิจกรรม adventure ครบวงจร
ใช่ครับ อันนี้กีฬาทางน้ำฮะ
อ่าถ้าใครมาก็เจ้าของร้านชื่อ
พี่ป๊อป
ไปเขาดำร้อนด้วยกันหน่อยพี่มา
ขอน้ำร้อนกับผู้จัดการร้านไอ้ชื่อพี่นุชพี่นุชครับขอน้ำร้อนนิดนึงอ่า
ผู้จัดการร้านนะนะ อ่ะพี่โน้ตโอเค โอเคครับไปไปไปขอน้ำร้อนหน่อยครับ
เจ้าของร้าน
อ๋อนี่คือพี่เจ้าของร้าน
เป็นลูกชายของลุงชับ
อ๋อลูกทางลูกทัศน์
ชื่อ อืม
เจ้าของร้านครับเรียกเสี่ยป๊อปก็ได้ ไป <laughs> อ้าวอันเชิญครับแป๊บนึงนะครับผมอ้าวเทไปเลยโอเคครับพอแล้วครับอ่าคราวนี้ปั๊มเลยครับผมระหว่างนี้น้ำก็ยังไม่โดนกาแฟนะครับโอเควันนี้
เทเลยเราปริมาณเท่าไหร่ล่ะ
เราต้องการ สามสิบมิลลิลิตร เท่านั้นเองครับเบเบ้จัดไปครับผมต่อเนื่อง ค่อยๆนะไม่ต้องรีบมากไม่ต้องรีบมาก แน่นมือยัง
อย่าง
โอเคอย่ารอให้น้ำมันไหลจ๊อกๆนิดนึงก็พอก่อน Pre-infusion ให้มันบูมบาน
อือฮึ
ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะพอก่อนพอก่อนพอก่อน Pre-infusion ก่อน
โอเคโอเค
เราจะ Pre-infusion แป๊บหนึ่งก่อนนะฮะโอเค
แปลว่าอะไรนะคะ
Pre-infusion ก็คือการแช่
การแช่
เหมือนกับเรากำลังทำให้ชามันบานอ่ะอ่าเราทำให้สมุนไพรมันบานก่อนด้วยแล้วค่อยไปอ่ะต่อเลยครับผม
อืม มา
ต้องการ สามสิบมิลลิลิตร โอ้ยดูดูเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้ๆเครม่าสดใส ดูดูมือเดียวแล้วดูความเซ็กซี่ของเธอโอ้โห
ออกกำลังกายทุกวัน
อ๋อ มือเดียวก็ยังได้เลยมั้ยกดง่ายแล้วดูนะครับ เรียบร้อยแล้วครับผมพอแล้วอ่ะเข้ามาดูเข้ามาดู
เออ โอ้ยน่ากิน
นี่คือ Espresso สมุนไพรนี่ก็เท่ากับสิบห้ากรัมเท่านั้นเองก็หนึ่งช็อตเท่านั้นเองครับอ่ะเบเบ้ลองชิมดู อ่าจับแบบนี้ เบเบ้เป็นไงมีกลิ่นไหม กลิ่นสมุนมีไหม
มี
เออ
แน่นอนเลยอ่ะใช่
ขอลองชิมนิดนึงได้ไหมเบเบ้
แต่ว่ากลิ่นกาแฟ เด่นกว่าอย่าเยอะนะไป
เฮ้ย อร่อยว่ะ มันมีกลิ่น
เออพอละ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวให้
แนะนำ
ให้คุณพ่อ
ได้
คุณพ่อนิดนึงคุณพ่ออยากลองจัดไปครับผมคุณพ่อครับ
เออโอเคป่ะ
โอ้ขอบคุณครับผม
โอ้โห ขอเป็นลูกเขยนะ
โอ้โหอันนี้ test เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
อ่าสดชื่นเลยนะตอนนี้จะ
กลิ่นออกไหม
ไม่ออกกินไม่ไม่กินสมุนไพรไม่ออก
ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ อ่า ใจเย็นคุณพ่อใจเย็นครับผม นั่นคือไซยาไนด์ไม่ใช่ นั่นคือสมุนไพร
กาแฟอร่อยมาก
ไทย อ่าคราวนี้มันเป็นน้ำที่มันบูมบูมแล้วคุณพ่อนี่ตรงนี้
คืออะไรบูมแล้วคืออะไร
ตัวนี้จะ ก็คือตัวใบของมันน่ะบานออกมาแล้วตอนนี้เต็มที่แล้ว
อ๋อมากลัวที่ไหนอะ
อ้าว
Sonic Boom ทำให้คุณได้ fly high ไปกับจินตนาการที่มันยากจะหยุดที่มันหลุดกับมุมมองที่มันซ้ำซาก
หมดแล้ว นี่คือน้ำหางครับแต่ว่าตัวใบสมุนไพรมันได้บานแล้วน้ำจะออกจืดๆหน่อยนะเราชิมดู
โอ้ยพลังปั๊มคุณดีมากเลยเนี่ย
อุ้ยหอมหอมดมก่อน
พลังปั๊มดีมากเลยนะฮะเนี่ย
เครมามันกดง่ายมันกดง่าย
โอ้โห ฟองดูดิ ดูฟองดิ
ใช่เครมาสดใส
เนี่ย ครีมายังไม่เซ็ตตัวเลยดูดิ
ใช่อ๋อ ตัวนี้จิบเหมือนชาแล้วตัวนี้จิบเหมือนชาแล้ว
อ๋อ light
ใช่ like a tea
เป็นอเมริกาโน่
ใช่ครับผมอ่า
ยะ โอ้โหซื้อขอบอกเลยว่า ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
CoffeeJack แดกซะ